อย่างที่เราเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ในเรื่องของการศึกษา
ใช่แล้ว
นะกระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยเขาออกมานะฮะเพื่อที่จะมาวางมาตรการก่อนที่น้องๆจะเข้าสู่ช่วงของการเปิดภาคเรียนนะฮะน้องๆหลายคนก็อาจจะได้ไปอยู่กับครอบครัว อาจจะได้ไปสนุกสนานกันในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับการป้องกันโควิด -19 ในสถานศึกษาจะเป็นอย่างไรกันบ้างพาคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยครับ กระทรวงศึกษาธิการนะครับเตรียมความพร้อมของสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ในปี 2566 นะครับตามข้อกำหนดของกระทรวงศึกษาธิการ โดยเฉพาะมาตรการป้องกันโควิดในสถานศึกษาครับรวมไปถึงการวางแผนจัดทำสื่อการเรียนการสอนสำหรับการเปิดภาคเรียนใหม่นั่นเอง
ซึ่งในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นการเปิดภาคเรียนใหม่นะคะของน้องๆหนูๆพร้อมกันทั่วทั้งประเทศเลยค่ะก็เลยจึงมีมาตรการนะคะเน้นย้ำให้สถานศึกษาทุกแห่งวางมาตรการเตรียมความพร้อมโดยเฉพาะความปลอดภัยในสถานศึกษาจะต้องมีความปลอดภัยให้กับน้องๆแบบครบทุกมิติรวมถึงขอให้สถานศึกษาปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะตามแผนปฏิบัติการเดิมที่เผชิญกับโควิด-19 มาก่อนหน้านี้ขณะเดียวกันค่ะทางด้านโรงเรียนนะคะก็ยังคงต้องทำงานร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขต่อไปเพื่อให้น้องๆหนูๆลูกๆหลานๆของเราปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับน้องๆหนูๆเองก็ต้องสร้างเกราะป้องกันนะฮะผู้ปกครองทุกท่านก็สามารถนำน้องๆเนี่ยไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นได้นะครับถึงแม้ว่าในตอนนี้เองเนี่ยจะมีการทำวัคซีนออกมาให้เป็นการฉีดวัคซีนประจำปีนะฮะน้องๆก็มีความจำเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
คนทุกช่วงวัย
ถูกต้อง
นะผู้สูงอายุก็ต้องฉีด